สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูยำเห็ดสามอย่างค่ะ เป็นเมนูยำเพื่อสุขภาพ รสแซ่บจี้ดจ้าดถึงใจ รับรองใครทำก็อร่อย เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเห็ดสามอย่างหรือจะใช้กี่อย่างก็ได้ค่ะ กุ้งสด ผักคื่นช่าย พริกจินดาแดง มะเขือเทศ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหอมแขก เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส น้ำมะนาว น้ำปลา ก่อนอื่นเอาผักคื่นช่ายมาหั่น ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นก็พอค่ะ ต่อไปเป็นมะเขือเทศใช้กี่ลูกก็ได้นะคะ วันนี้แม่ลุงใช้แค่ลูกหนึ่งพริกจินดาแดงเอามาซอยหรือเอามาสับเอาก็ได้ค่ะ อ่ะ ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบเลยที่บ้านแม่ลุงมีหอมแขกแม่ลุงก็จะใช้เป็นหอมแขกนะคะ แต่ถ้าใครมีหอมหัวใหญ่ก็ใช้เป็นหอมหัวใหญ่น้ำเดือดจัดก็นำเห็ดทั้งสามอย่างลงไปลวกเลยค่ะ วันนี้แม่ลุงใช้เป็นเห็ดหูหนู เห็ดชิเมจิขาว แล้วก็เห็ดนางฟ้าสุกดีแล้วตักขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติพอได้ในส่วนของเห็ดแล้วก็นำกุ้งมาลวก ใช้กี่ตัวก็ได้นะคะ ใส่ได้ตามชอบเลย เตรียมวัตถุดิบครบแล้วแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่พริกจินดาแดงลงไป ความเผ็ดก็ปรับเอาเด้อ แม่ลุงก็กินเผ็ดนะคะ ก็เลยใส่พริกเยอะหน่อย ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส ในส่วนของรสชาติก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับว่าใครชอบรสไหนนำ บี้น้ำตาลให้ละลายดีซะก่อน อ่ะพอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่น้ำมะนาว แม่ลุงก็จะปรุงให้ออกรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน ได้รสชาติแล้วใส่เป็นมะเขือเทศ หอมแขก กุ้งที่ลวกไว้ตามชอบ หรือถ้าใครชอบทานกุ้งสดก็ใช้เป็นกุ้งสด แล้วก็เห็ดที่เราชอบ ผักคื่นช่าย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูยำเห็ดสามอย่าง รสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดถึงใจรับรองใครทำก็อร่อย เป็นเมนูยำเพื่อสุขภาพอ่ะอยากให้ทุกคนลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ